หลวงพ่อพิธพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดฆะมัง ตำบลฆะมัง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร จากการสืบค้นประวัติไม่ปรากฏฉายานามทางสงฆ์แต่อย่างใด ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวิทยาคมที่เข้มขลัง เป็นศิษย์สืบสายธรรมจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อพิธนามเดิมชื่อพิธขมินทกูล เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2418 ตรงกับวันอังคาร แรม 5 ค่ำ เดือน 4 ปีกุล เกิดที่บ้านบางเพียน หมู่ที่ 4 ตำบลฆะมัง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ท่านเป็นบุตรของนายขุนหิรัญสมบัติ มารดาชื่อนางปุย พออายุ 22 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อปีพ.ศ. 2440 ที่พัทสีมา บึงตะโกน อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยมีพระครูธรรมทัตศรีมุนีวงศ์หรือพระครูเอี่ยม เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาวิจิตรวัดฆะมังเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์พลอย วัดราชช้างขวัญเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากที่อุปสมบทแล้ว ท่านก็ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดต่างๆ เพื่อศึกษาหาความรู้ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปในภาคหน้า ซึ่งวัดที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ก็มีมากมาย อาทิเช่น วัดบางมูลนาค อำเภอบางมูลนาค จังหวัดพิจิตร วัดท่าถนน ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในตลาดอุตรดิตถ์ วัดหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยเฉพาะวัดหัวดงนี้ หลวงพ่อพิธได้จำพรรษาอยู่นานที่สุด อีกทั้งยังมีวัดวังปราบ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านฝึกวิชารักษาฝีในท้องกับพระอาจารย์ศิลป์วัดบางคลาน อำเภอโพทะเล และฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเงิน และได้เรียนวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อเงินตลอดจนความรู้ต่างๆ จนเป็นที่แตกฉาน จากนั้นจึงได้มาจำพรรษาที่วัดฆะมังบ้านเกิดของตัวเอง นอกจากจะได้ศึกษาเล่าเรียนจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆแล้ว หลวงพ่อพิธยังได้ร่ำเรียนวิชาความรู้จากปู่ของท่านอีกด้วย นับว่าเป็นผู้เสาะแสวงหาความรู้อย่างแท้จริง เป็นพระที่มักน้อย ถือสันโดษ และไม่ยอมสะสมเงินทอง มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างถาวรวัตถุเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป หลวงพ่อพิธจึงได้สร้างพระอุโบสถ 5 หลัง คือวัดฆะมัง วัดดงป่าคำใต้ หรือวัดคำใหม่ วัดบึงตะโกน
วัดสามขา
และวัดหัวดง ด้วยความที่เป็นพระที่มีวัตรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจึงมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว และในแต่ละวันจะมีญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้นมัสการท่าน มารับฟังธรรมและขอวัตถุมงคลไว้เป็นที่ระลึกอาทิภาพถ่ายของหลวงพ่อพิธเป็นภาพเล็กๆด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นภาพของหลวงพ่อเงิน และมีตะกรุดมหารูดหรือขี้ผึ้งวิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อไปนมัสการท่านและขอสิ่งที่เป็นที่ระลึกหลวงพ่อพิธจะเตือนเสมอว่า สิ่งที่มอบให้นี้เป็นประหนึ่งว่าเราได้มาพบกันมีความเคารพต่อกันดุจอย่างพี่น้อง และสิ่งเหล่านี้ขอให้เข้าใจว่าเป็นอนุสรณ์ต่อกันเมื่ออยู่ห่างไกล สิ่งหนึ่งที่ควรใฝ่ใจมากนั้นก็คือ 1. จงอย่าประมาท 2. คุณพระพุทธคุณ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระบิดา คุณพระมารดา 3. จงมีศีล มีสัตย์ ภัยพิบัติจะไม่มาถึง เพราะอำนาจทิพย์คอยรักษาคุ้มครองอยู่ และ 4. เมื่อใดได้สิ่งของอันนี้เป็นที่ระลึกแล้ว ควรมีปัญญา คืออย่าเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับทุกข์ ช่วงบั้นปลายชีวิตสังขารเริ่มโรย หลวงพ่อพิธตรากตรำต่อการทำงานและหน้าที่ของพระคณาจารย์ตลอดระยะเวลาอันยาวนานทำให้เริ่มมีอาการอาพาธหนักสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง สุดท้ายหลวงพ่อพิธได้มรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2488 ที่วัดฆะมัง สิริอายุได้ 70 ปี ทั้งนี้หลังจากประชุมเพลิงหลวงพ่อพิธมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น คือดวงตาทั้งสองข้างของท่านไฟไม่สามารถไหม้ได้ ชาวบ้านจึงเรียกขานว่าหลวงพ่อพิธตาไฟ คณะกรรมการผู้เก็บรักษาดวงตาของหลวงพ่อพิธซึ่งไฟไม่ไหม้ เห็นสมควรบรรจุดวงตาของท่านไว้ในรูปเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงพ่อพิธที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะบูชาที่วัดฆะมัง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรตราบจนทุกวันนี้ เกียรติคุณอันสูงสุดของหลวงพ่อพิธวัดฆะมังทำให้สาธุชนรุ่นหลังยังคงระลึกถึงท่านและมีความศรัทธามาจวบจนปัจจุบันนี้อย่างไม่เสื่อมคลาย ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บอกข่าวเล่า10 Channel ก็จะขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อน ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ